กินอะไรคะ กินอะไรคะ หืม อ้าว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก หืม อร่อยไหมคะ หืม อืม อืมเอาข้างไหนดีคะลูก ข้างไหนดีคะ ฮะ อ๋อเขาไม่กินเท้ากันหรอ กินนิ้วมือดีกว่าหรอ หรอจริงปะ อ๋อจริงเหรอ หรอ อืม มาล้างชามเลยนะ มาล้างชามเลยอะป้า อืม หนูมาทางนี้หนูมีสิทธิ์ตกเตียงนะลูก เตียงมันไม่ได้ปิด หนูต้องไปทางนู้นสิ ไปทางนู้นลูก เฮ้ย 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 อีกนิดเดียวหนูจะตกเตียง ไม่เอา ไปทางนู้น ไปทางนู้น หนูต้องไปทางนู้นลูก กินอะไรเหรอลูกหืม กินอะไรคะหนู อ๋อ กินชาม โตแล้ว ไม่ต้องกินขวดนมแล้ว หนูจะกินชามเลย กินแต่ชามนะไม่กินนม อืม กินชามเป็นอาหาร ใช่ไหมคะ อืม ลูกระวังหน้าคว่ำอ๋อหนูทำอะไรคะ อ๋อหนูกินเหรอหนูใช้ช้อนเองเหรอ ใช่ไหม จับช้อนมือขวาด้วยนะ อืม จับอย่างนี้มันอ่า โอเคเก่ง เก่งค่ะนี่ค่ะช้อน ระวังหัวชนลูก อืมโอ้ ว้าวสุดยอดเลย กินช้อนด้วยนะ อ๋อ แล้วหนูกำลังทำอะไรคะลูก อ๋อ เล่นกับอะไรคะเล่นกับอะไรอยู่คะ เฮ้ยพี่กระต่ายเหรอคะใช่ไหม ใช่ไหมพี่กระต่ายไปไหนแล้วอะ ฮะ เฮ้ยชอบไหมชอบไหมชอบเก้าอี้อันนี้ไหมคะ ชอบไหม ชอบปะ เฮ้ยยิ้มหวาน ยิ้มหวานแปลว่าชอบหรือไม่ชอบ ชอบใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเอาไว้กินข้าวแล้วก็ไว้นั่งเล่นนะลูกนะ เราจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรคะ ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะหนูกินข้าวเสร็จหนูง่วงหนูนอนในนี้เลยเนาะ โอเคไหม อืม แบบนี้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 หนูจ้องมาตาไม่ขยับเลยหนูจ้องมา หนูคันคอเองเก่งมากเลย มาไปทางนี้แล้วมาไปทางนี้ มาไปทางนี้ มามาทางนี้ มาไปทางนี้อีก มามาทางนี้แล้ว มามาทางนี้ก็ขวานมามาทางนี้ มามาทางนี้ มามาทางนี้ ก็ขวานมาอยู่นี่มาไปทางนี้ อ่า โอ้โห นิ่งอยู่ได้ตั้งนานเพิ่งรู้สึกเหรอลูกเก่งจังเลยนะ อ้า มามาทางนี้มามาทางนี้มามาทางนี้มา มามาทางนี้แล้วอุ๊ยกอขวานมาอยู่นี่ไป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  ไปไปทางนี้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 เออเอออุ๊ยมาไปไหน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  มาไป ไหนมาไปไหนมาไปไหนมาไปไหน มามา มาไปไหน มาไปไกลเลยเหรอไปไกลเลยเหรอ ฮะไปไหนวะ อ้าวอยู่นี่เหรอ อยู่นี่เอง โอ้โห นานมากเลยนะเนี่ยลูกเก่งจังเลยนะแขนเริ่มมีพลังแล้วใช่ไหม เยี่ยมมากเลยอีกหน่อยถ้าหนูว่าอยากขยับนะหนูขยับเองคุณแม่นะปวดข้อมือโอเคพอก่อนนะลูกนะน้ำลายไหลแล้ว อืม ลูกเก่งอ่ะภูมิใจจังเลยอ่ะลูกเก่งอ่ะ ลูกเก่งอ่ะลูกเก่ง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 ภูมิใจภูมิใจลูกเก่ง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 อยู่ได้ตั้งนานน่ะโอ้โหนี่อยู่ก่อนถ่ายคลิปอีกโอ้โห สามสี่นาทีแล้วนะเนี่ยโอเคอ่ะพอพอพอเก่งมากเลย เป็นอะไรลูก ฮะ หนูดึงตัวพี่หมีบาวไปทับหนูเหรอลูก แล้วหนูก็ยังจะกัดเขาอีกเหรอ อ่า เหรอ เหรอลูก ทำไมหนูไม่ปล่อยพี่หมีบาวไว้ล่ะ หนูอยากเล่นกับพี่หมีบาวเหรอ เหรอพี่หมีบาวหัวใหญ่กว่าหนูอีกนะลูก
Where is it? Too little, too big. Can you see? These or those. They are on. There were three. Jump on, jump on. Some have. Where will she go? Where will she go? And the last one, each will get. Okay, finish. Go in. We go up. Setting the table.
คุณแม่เขา ให้ลูกเขาดูว่าซื้อหนังสืออะไรมาบ้าง
He will not jump.
เธอก็สนใจมากเลยนะ
Look at me.
We are. He said no. We go.
ง่วงง่วงอยู่ก็ตื่นมาดูหนังสือได้นะลูกเนาะ
I have to look.
หนูชอบไหมลูก นี่คือหน้าตาของคนที่ไม่ได้อาบน้ำมาสี่วัน น่าสงสารจริงๆ เกิดเป็นลูกคุณแม่กอล์ฟ หนูกอขวัญพูดน่าสงสาร หนูไม่ได้อาบน้ำมาสี่วัน โอ้ยลมเย็นลมเย็น ลมเย็น baby ก็ happy ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าคะ happy หรือเปล่าคะ อืมไหน happy ยิ้มอ่ะ ยิ้มไงคะ ยิ้มไงคะลูก ตึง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 กึ้ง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  ชอบไหมลูกตู้ตู้เสื้อผ้าที่คุณพ่อต่อให้เมื่อคืนชอบไหม ชอบปะ เอ๊ะขอบคุณคุณพ่อเหรอไหนตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนอะ อยู่ไหน หนูก็แขวนกับตู้เสื้อผ้าของเขา อยู่นี่เหรอ ใช่เปล่า